สวัสดีครับแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับผม แฟนคลับเพิ่นก็เริ่มมานะครับคำคำแรกๆมาครับแม่นถอยแล้วมีภารกิจด่วนพี่น้องเอ้ย คอยอย่าเบรกแทบบ่ทัน นี่ครับแฟนคลับเพิ่นมาทำบุญนี่แหละครับ อืม รถมาพูดครับแล้วก็ นี่ครับภารกิจนี่ครับภารกิจด่วนมากอ้าวเจ้าโด โดเอ๋ย อ้าวหันมาแล้วแสดงว่าผมซื้อเจ้าของอยู่
เดินไปเดินไป
อืม อันนี้โดนดุครับผม ไปเห่าคนใกล้ๆเนาะโดเนาะ แฟนครับเพิ่นมาทำบุญครับผม มาจากไหนครับน้องเนาะมาจากที่ไหนเอ่ย มาจากทางไหน น้ำเกลี้ยงอ๋อครับผม มาทำบุญน้ำกัน
ไม่ใช่ว่าเขียน น้ำเกี้ยงเนี่ยบ้านลูกน้อง เสียสร้างอะไร
โอ้
สร้างยังก็เฮ็ดประปาสร้างประปานะบ้านเดียวกัน
ไอไอยังก็อ่าสั่งเหล้า
เออสร้างเหล้าสร้างเหล้าก็เรียกขาสีลุง
อือฮึ ไอเมียเป็นหอดอันตัวเป็นเลขาผมเด้อลูกลูกพี่ผมน่ะแต่ละคนเป็นเลขาเป็นท่านรองเป็นผู้ใหญ่
ครับเมน นั่นละ
อ่ายังขาดนายกกับกำนันไว้พ่อเอ้ย
โอ้
<laughs> ลูกทีมผมน่ะ
ทางแกสร้างกันรุ่นลูกน้องที่
เออบอบอเด้อ
บอกว่า
<laughs> ผมไล่ล่าออกให้หมด <laughs>
บ้านเดียวกันละบ้านเดียวกัน
ให้เหตุงานมาไปแต่ประซุ่มพี่น้องเอ้ย ครับ พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อันนี้ครับภารกิจเร่งด่วนครับไม่น้อยเราให้มาเคลียร์อันนี้ครับพี่น้องเอ้ยมีแฟนครับเพิ่น เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็จะเอาหินมาให้ก็ว่าครับก็ลงไปก่อนครับลงไปก่อนค่อยปรับเอาเพราะว่า บริเวณนี้คือทั้งหมดนะครับคือเอาไว้จัดสวนนะครับพี่น้องหมาที่นี่ครับปัญหาคือเราเอาไว้จัดสวนแล้วเด้อพี่น้องคือเคลียร์ออกแล้วก็พยายามรักษาความสะอาดนี้ไว้ก็แล้วงานนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นเอ่อเป็นพระภูมิเจ้าที่ครับหันหน้ามาหาผมนี่แหละครับแล้วก็ บริเวณที่เหลือนี้ครับ จะพยายามจะสวนลงไปครับจะสวนลงไปครับ นี่ครับ กดครับนี่ครับเราด้านนอกครับ ไฟครับเดินไฟมาจากนู้นครับจากเฮือนผมพุ่นน่ะ อ๋อนี่เราเป็นคนมีไฟเนาะนี่เจ้าขึ้นแล้วมีไฟหลายเสีย
มันหลายครับ
ไอ้มาจากสายนี่พูดจาก
มาจากอ่า
ปากทางไงพุ่นบ่
ครับมาจากข้างเขาแล้วครับ
พูนพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเส้นไปเอ่อกัทราคุณบ่
ครับเส้นใหญ่เลยครับบ่ต้องลงครับคันมาแหละมานำมานำทางมีไฟเนี่ยล่ะ
ปาด บ่ โอ้นี่ครับเราคนมีไฟไฟหลายแห่งผู้ใดอยากไฟมาหาเรา
นี่ไปจับไปจับทางโน้นมาเลยเอานี่นี่เอาเก็บทางนี้ไปก่อน
ไอ้ไฟไฟเจ้าอยู่บ่งไหนไฟ
ไปเอา ไปเอาปลายไว้ตรง ไหนครับ
ไฟมาจากที่ไหนมีเบอร์โทรไหมนี่
มา มีครับมีครับ
เบอร์อะไรเอ่ย
มาจากอำเภอขุขันธ์
คูคันบ่
ตำบลหัวเสือ
อ๋อตรงหัวเสือ
ครับอ่าถ้าจะไปดูก็เข้าไปดูที่ศรีสะเกษไฟประดับ
อ๋อศรีสะเกษไฟประดับถ้าจะจ้างมา
อ่าพิมพ์ว่าศรีสะเกษครับ ก็จะเห็นเลยครับศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเก้าห้าสี่หกห้าหก
อืม หนึ่งเก้าห้าสี่หก
ครับสี่หกห้าหก
สี่หกห้าหกอ๋อเบอร์เศรษฐีสมพรรวยพอดีแล้วรวย
โอ้ยขอบคุณหลาย
หกห้าหกอ่าเบอร์นี้คือเป็นเบอร์เศรษฐีนะพี่น้องครับลงท้ายด้วยห้าหกอืม
ๆครับโอ้ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับผมสี่หกห้าหก
เบอร์นี้เป็นเบอร์คนรวยเพราะยังนี่บ่มีหนี้ดอก
อ่าแม่นครับ <laughs> ครับ
อืม เออเราบ่มีหนี้อีหลีเบิ่งก็เบิ่งของมึงเด้อเบอร์โทรแล้วก็ฮู้
มันเฮ็ดไปเรื่อย ๆ ครับ
แม่นคนบ่บ่มีหนี้พี่น้องเราบ่มีหนี้เบอร์โทรนี่บ่มีหนี้ข่อยกล้าการันตีเลยคนนี้ไม่มีหนี้สินอืมอืม
<laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับ เออจับปลานำมาเลยแล้วค่อยหยิบขึ้น
นี่ครับอ๋อครับเรามีไฟเพิ่นไฟเราหลายหลายเพิ่นพูนเดี๋ยวพูดครับปากทางไงเลยบ้านผมมาอีกนู่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงผมสิมารีวิวให้เบิ่งว่าจากไสถึงใดครับพี่น้องครับให้เราเปิดไฟเบิ่งก่อนครับเปิดไฟนี่ครับนี่ครับทั้งไฟทั้งประดับทั้งมนุษย์นี่นั่นห้องนี้ครับแล้วก็ไปถึงวัดเลยแหละครับเบิ่งทางเลยมันบ่ฮอดวัดเนาะ
ครับถึงวัดเลยครับ
ถึงวัดเลยครับผมไฟถึงวัดเลยนี่ครับเราเห็นไฟครับเราเป็นคนคนมีไฟได้เพื่อนเนี่ยเป็นคนมีไฟเยอะ
ต่อเลย
อืมเราติดตั้งไฟครับเราแกศรีสะเกษไฟประดับครับเราขับไปเบิ่งครับเราว่าเราเป็นคนมีไฟหลายครับนี่ครับติดไปจากพูดปากทางหมดเลยบ้านผมมีอีกครับปากทางเข้ามานี่เลยเพื่อนนะป๊อดไฟละลายแห้งไฟเยอะมากนี่ครับรถก็เริ่มจอดหลายครับคำครับคนนี้เข้าคนนี้ออกครับไปแล้วเนาะเดินทางปลอดภัยครับผม นี่ครับแล้วไฟหลายแห้งเป็นคนมีไฟเนาะ ผู้ใดขาดไฟติดต่อเลยครับพี่น้องขาดไฟ ไฟประดับ
เอาเอามาไว้ตรงนี้ก่อน
ใครหู้แล้วไฟประดับอยู่หม่องนั้นสิหาพอได้นี่ละไฟประดับ
หารถครับเบอร์โทรมีแล้ว
ครับผม
กันเองครับกันเอง
พื้น พื้นงานละห้าพันกันเองนี่หมื่นหนึ่งมันบ่
ครับ
<laughs> กันเองสองเท่าแล้ววะครับ
เกียงเกียงลบลบหน่อยลบหลายเกียง
ครับผม รับงานตลอดนะครับพี่น้องแล้วว่ารับงาน เออนี่ครับต้องหารถมา มากิมามามาเกลี่ยออกไปอีก เสานี่พี่น้องเสาไม่มีแล้วนะครับพี่น้องครับเสาเสานี่ครับเสาไม่เกะกะสายตาท่านแล้วนะครับผมมีแต่เสาข้างนอกครับ เสาหายไปแล้วครับ พอได้ถือใจสวดสวดผมเลยครับคอมเมนต์มาเลยครับถูกใจหลายวะสิครับ ถูกใจมากครับคอมเมนต์มาเลยครับ ถ้าถูกใจ ด้านหลังนี้ครับก็ เคลียร์แล้วเดี๋ยวจะเอาหินปรับลงอีกนิดนึงครับ แต่สุดท้าย ดินที่มีหินก็เดี๋ยวให้ให้ทีมจะสวนมาอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงต่อนะครับเนาะ ด้านในทีมรถตู้ก็น่าจะเตรียมพร้อมจะขยับ ทีมรถตู้ก็ สักครู่คงจะต้องเดินทางไปที่สุรินทร์ครับบ้านไหนเพื่อใดเพื่อใดหูบอกเลยนะครับผมจำไม่ได้แต่รู้สึกว่าเป็นสุรินทร์นี่แหละ สองวันซ้อนแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะครับเนาะ
แต่จังซี่แล้ว
มีใครคู่หมอนมาแล้วครับมีคนถามมาคู่หมอนมือเสานี่ครับคู่หมอน
เหลือไว้ให้แม่กุ้งกันจับน้ำเนี่ยเด้อจ้าผู้ใดเอาหมอแหก จงมาให้เราเนี่ยเด้อ
ใครมาเห็นที่วันเองด้วย
เพิ่นมาติดไฟให้แล้ว
อืม
ของใหญ่ไหม
มีมีมีแบ่งแบ่งไปแล้วจับเซ็ตไปแล้ว
มือ
มีรายการผมมีรายการ
ของใหญ่เขาจะมีวันละโควต้าเท่านี้
ครับคู่หมอน
แต่ว่าอันนี้อันนี้ของห้องเนี่ยสุด
คู่หมอน หนูมีไฟไหม ไฟ
ไฟ
ใช่ ถ้าหนูไม่มีติดต่อคุณนูน
ฮะ
เขาเขามีไฟคนนั้นที่อยู่ปากซอย มันมีไฟหลาย
มีไฟ
แม่น
หลายยันเพิ่น
<laughs> มันมีไฟครับ <laughs> นี่นะครับพี่น้องครับมีคนถามหาคู่หมอน
ลูกเอาไปเล่นแผ่นเสียงมือเดียวติดสมองเลย
<laughs> นะครับมีคนถามหาคู่หมอนครับ พี่น้องครับคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ